เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ ก็รีบมาดูแปลงไร่ข้าวโพดเนาะ ว่าจะมีน้ำขังหรือเปล่านะครับ ปลูกได้แค่ประมาณ2วันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ กลัวว่าหน้าดินมันจะแข็งหรือว่าจะแน่นหรือเปล่าเนาะ ตรงไหนที่หญ้ามันรกหรือว่ามัน มีเศษหญ้าอะไรเยอะๆก็เม็ดข้าวโพดก็จะไม่ค่อยกบ หรือว่าจะไม่ค่อยโถมให้นะครับ เพราะว่าเวลาเม็ดข้าวโพดมันตกลงไปเนี่ย มันไปโดนใส่กิ่งไม้หรือว่าต้นหญ้ามันก็จะกระเด็นนะครับ พอมันกระเด็นดินก็อาจจะกบไม่ถึงเนาะ ที่ปลูกไปทั้ง3แปลงก็ ลงทุนไปหลายหมื่นเหมือนกันนะครับ ตรงที่มันต่ำจริงๆก็อาจจะมีน้ำขังอยู่นิดหนึ่งแล้วเนาะ เพราะว่า ตรงจุดนี้มันจะต่ำสุดนะครับ ก็อาจจะทำให้ ถ้าโดนแช่ไว้ข้ามคืนแบบนี้จะทำให้ เมล็ดข้าวโพดของเราเน่าได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถงอกออกมาได้เนาะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี FC ที่อยู่ต่างประเทศด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศ เมียนมาหรือว่าประเทศรัสเซียนะครับ คลิปนี้ก็พา อยู่ที่แปลงที่บุกเบิกใหม่นะครับ ก็หลังจากที่ผมปลูกได้ประมาณ2วันเนาะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ ก็รีบมาดูแปลงไร่ข้าวโพดเนาะ ว่าจะมีน้ำขังหรือเปล่านะครับ ที่นี่ก็รู้สึกว่าตกไม่ค่อยแรงนะครับ ก็ทำให้ดินพอชุ่มอยู่เนาะ แต่ว่าตกไม่ค่อยแรงนะครับ ครั้งแรกผมก็ คิดไว้ว่ารอให้ข้าวโพดมันงอกมาก็ค่อยมาถ่ายให้ชมนะครับ แต่ก็ร้อนใจนะครับ ฝนตกแรงเนาะ กลัวว่าจะมีน้ำขัง ถ้าน้ำขังเยอะก็จะได้มาสูบออกเนาะ แต่ทางนี้ มันไม่ตกแรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ก็ทำให้ดิน ชุ่มชื่นขึ้นอยู่นะ เพราะว่าตอน ปลูกก็ตอนปั่นก็ทำให้มีฝุ่นเยอะมากนะครับ แต่ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีความชุ่มดีเนาะ นี่ครับ ก็ถือว่า ตกแรงอยู่นะ แต่ว่าไม่ทำให้น้ำขังเนาะ ปลูกได้แค่ประมาณ2วันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ กลัวว่าหน้าดินมันจะแข็งหรือว่าจะแน่นหรือเปล่าเนาะ แต่มาสำรวจดูแล้วประมาณนี้ ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ที่เป็นห่วงก็อาจจะเป็นแปลงต้นง้อเนาะ เพิ่งปลูกเมื่อวานนะครับ ฝนก็มาตกใส่เลยเนาะ จากที่เคยทำไร่มานะครับ ก็ถ้ามันตกแรงๆถึงแม้ว่าจะตกแรงเนาะ ถ้าไม่มีแดดจ้าแดดแรง แล้วก็ฝน ไม่ตกเลยแบบนี้ก็อาจจะมีส่วนทำให้หน้าดินมันแข็งเนาะแต่นี่ฝนก็ รู้สึกว่าจะตก ให้อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไป สำรวจดูแปลงต้นมะม่วงด้วยนะเพราะว่า ทางบ้านผมฝนก็จะค่อนข้างตกแรงมากนะครับ ก็อย่างที่ถ่ายให้ชมนะครับแปลงนี้ก็ได้หยอดไปแค่ครึ่งเดียวเนาะ ตอนนี้ก็5 โมงเย็นเกือบ6 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้า อีกประมาณ 6-7 วันเนี่ยครับเดี๋ยวรอให้มัน งอกออกมาก่อนเนาะถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรก็จะมาอัปเดตให้ชมกันนะครับแปลงนี้เนาะ ว่าตอนปลูก ตรงบริเวณหญ้าที่มันรกๆนะครับ ก็อยากจะอัปเดตให้ชมกันเนาะว่า มันออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ว่าทำไมผมถึงปลูกแค่ครึ่งเดียวเนาะเดี๋ยวจะพาชมกันนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็มันยังไม่ค่อยแห้งนะครับ ก็เลยยังไม่อยากปลูกเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็มันเสี่ยงหลายอย่างด้วยนะครับ ตรงไหนที่หญ้ามันรกหรือว่ามัน มีเศษหญ้าอะไรเยอะๆก็เม็ดข้าวโพดก็จะไม่ค่อยกบ หรือว่าจะไม่ค่อยโถมให้นะครับ เพราะว่าเวลาเม็ดข้าวโพดมันตกลงไปเนี่ย มันไปโดนใส่กิ่งไม้หรือว่าต้นหญ้ามันก็จะกระเด็นนะครับ พอมันกระเด็นดินก็อาจจะกบไม่ถึงเนาะ นี่ครับ อีกครึ่งหนึ่งก็ยังเป็นสภาพนี้อยู่เนาะ แต่น้ำก็เริ่มแห้งหมดแล้วแหละ ถ้าฝนไม่ตกก็มันจะแห้งเร็วมากนะครับ แต่ก็ต้องใจเย็นก่อนเนาะโดยสภาพอากาศ มีพายุเข้าแบบนี้ไม่อยากเสี่ยงนะครับ ที่ปลูกไปทั้ง3แปลงก็ ลงทุนไปหลายหมื่นเหมือนกันนะครับสำหรับ คนทำไร่ทำสวนเนาะไม่ใช่ เล่นๆนะครับอะไรก็ ก่อนเราจะเพาะปลูกอะไรก็ ต้องวางแผนดีๆก่อนนะครับ ก็จะเป็นห่วงอยู่บางจุดนะครับ เดี๋ยวจะพาชมกันเนาะว่า เป็นแบบไหนเนาะ นี่ครับ ตรงที่มันต่ำจริงๆก็อาจจะมีน้ำขังอยู่นิดหนึ่งแล้วเนาะเพราะว่า ตรงจุดนี้มันจะต่ำสุดนะครับ ก็อาจจะทำให้ ถ้าโดนแช่ไว้ข้ามคืนแบบนี้จะทำให้ เมล็ดข้าวโพดของเราเน่าได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถงอกออกมาได้เนาะ แต่ก็นิดเดียวเองเนาะไม่เป็นไรนะครับ ถ้าคืนนี้ฝนไม่ตกก็ผมว่าน่าจะแห้งแล้วล่ะ เดินดูก็เนี่ยครับเวลามันโดน มันก็จะไม่ค่อยโกบนะครับ เราต้องขยันมาตรวจดูเนาะ หลังจากที่หยอดเสร็จนะครับนี่ครับ ถ้าได้น้ำฝนแบบนี้นะครับก็ไม่กี่วัน 3-4 วันก็น่าจะเห็นงอกออกมาแล้วแหละนะผมว่านะ ก็ขอให้คืนนี้ฝนไม่ต้องตกอีกนะครับถ้าตก มาซ้ำซากก็อาจจะ พรุ่งนี้ก็อาจจะมีน้ำขังได้นะครับ เพราะว่าดินมันค่อนข้างอิ่ม เต็มที่แล้วเนาะ ที่ไหนมันต่ำเวลาเราเดินไปแบบนี้มันจะนิ่มมากนะครับ ก็มีแค่จุดเดียวเนาะที่ยัง มีน้ำนิดหนึ่งนะครับ เมล็ดพันธุ์แปลงนี้ก็หมดไป10 กว่าโลนะครับเป็นข้าวโพดหวานเนาะ ก็รอลุ้นกันนะครับ เวลามันออกมาจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยรอให้มันงอกออกมาแล้วก็ตกใส่แบบนี้นะครับ ข้าวโพดของเรามันจะโตเร็วมากเลยเนาะแต่นี่ ปลูกไม่กี่วันก็ตกใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ สิ่งที่ ชาวไร่ข้าวโพดไม่อยากให้เกิดก็ เกิดขึ้นจนได้นะครับเกิดขึ้นกับผมจนได้เนาะ กลัวที่สุดก็คือ เวลาเราปลูกเสร็จแล้วก็ไม่อยากให้ฝนตกใส่แรงๆนะครับแต่ เมื่อวานทางบ้านผมนี่มันตกแรงมากเนาะ ก็เลย มีส่วนทำให้นอนไม่ค่อยหลับเลยนะครับเพราะว่า ลงทุนปลูก ทุนค่อนข้างเยอะเนาะ ค่าปุ๋ยค่าอะไรก็แพงนะครับ โดยเฉพาะค่าเมล็ดพันธุ์เนาะ ก่อนปลูกก็ดูพยากรณ์อากาศอยู่นะแต่ว่า รอมาตั้งหลายวันนะครับก็ไม่ยอมตกเนาะ แต่พอปลูกไปวันสองวันก็ตกใส่ซะงั้นนะครับ แต่ก็ไม่โทษเรื่องฝนฟ้าอากาศเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ครับ คลิปนี้ก็จะขอถ่ายให้ชมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวรอให้มันงอก มันเกิดออกมาดีๆ ผมก็จะมาอัปเดตให้ชมกันนะครับ แล้วก็ผมก็ฝากไปกดติดตามทางเพจผมด้วยนะครับ ก็ทำไร่ทำกินนะครับ ทางเพจเนาะ ใครชอบเรื่องการทำไร่ข้าวโพดก็ลองไปกดติดตามกันนะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งในช่องของผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ทางโน้นก็เริ่มมืดๆครึมๆมาอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนเนาะ มันพร้อมที่จะตกได้ตลอดเวลานะครับ อากาศมืดๆครึมๆเนาะ